You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ MAHAWEE STORY PODCAST EP นี้เป็น EP ที่ 30 แล้ว วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องบุญ 3 อย่างที่ทำได้ง่าย ทำได้ทุกที่และทุกเวลา เรามักจะได้ยินคำว่าวันนี้ไปทำบุญที่วัดโน้น ไปทำบุญที่วัดนี้ วันนี้ได้ตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตร ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ที่โน่นมีงานบุญกฐิน บุญผ้าป่า บุญสร้างสิ่งนั้นสร้างสิ่งนี้ ซึ่งเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เราก็ถือโอกาสนี้ในการสร้างบุญบารมี ตามเหตุตามปัจจัย เรียกได้ว่าเป็นการเกื้อกูลพระ กระทำบุญคุณพระศาสนา แล้วก็ถือว่าเรานั้นได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำ เรื่องบุญเราไม่ได้เคยขาดนะ มีที่ไหนเราก็ทำเมื่อมีโอกาส เมื่อมีเวลาที่เหมาะสม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่เราได้เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเอง เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง ทีนี้เมื่อเราได้ทำบุญ เราก็มีความสุขใจ มีความสบายใจ คิดถึงเมื่อไหร่เราก็สุขใจเมื่อนั้น ฉะนั้นคำว่าบุญจึงเป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของความอิ่มใจ เป็นชื่อของความผ่องแผ้วในจิตใจของเรา ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าบุญนั้นแปลว่า เครื่องชำระจิตใจให้ขาวสะอาด ใจที่ไม่สะอาดไม่ผ่องใส บุญที่เราทำก็จะช่วยชำระล้างให้มันใสสะอาด เหมือนกับการที่เราทำความสะอาดกระจกที่มันไม่สะอาด เมื่อเราทำความสะอาดแล้ว เราก็จะมองเห็นหน้าตัวเองชัดขึ้น บุญนั้นจะช่วยทำให้ใจของเราสะอาด ใจของเราสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นตัวเองมากขึ้น ใจใสสะอาดมากขึ้น ยิ่งเรามีใจที่ใสเท่าไหร่ เรายิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ส่วนใจที่มันสะอาดอยู่แล้ว ยิ่งเราได้ทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งทำยิ่งมีความสุข ดังคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสุโขปุญญสะอุชโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ เราทำบ่อยๆ เราก็มีความสุข ซึ่งอันที่จริงคำว่าบุญหรือว่าเครื่องชำระใจนี้ แม้อาจจะไม่มีหน้าตาหรือว่ารูปร่างเป็นรูปธรรมให้เราเห็น เพราะว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขชนิดหนึ่งที่มีลักษณะอิ่มเอิบใจ จับต้องไม่ได้ เป็นลักษณะของนามธรรมที่มันปรากฏขึ้นในใจของผู้กระทำ แม้ว่าบุญจะมีลักษณะเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่เมื่อผู้ใดได้ทำบุญอยู่ประจำ สะสมบุญบ่อยๆ บุญนี้ก็จะส่งผลให้เขาผู้นั้นมีหน้าตาที่สดใส มีแววตาที่เจิดจรัส มีแววตาแห่งความสุข ใบหน้าที่ผ่องแผ้ว มีสง่าราศี อิ่มอกอิ่มใจ อันนี้เกิดจากสภาพจิตใจที่ดี ส่งผลต่อสภาพร่างกาย ส่งผลต่อสภาพจิตใจ ส่งผลต่อใบหน้า เราจึงเรียกบุคคลเช่นนี้ว่าเป็นบุคคลที่มีบุญ คือคนที่สะสมบุญอยู่เสมอ ความสุขเลยถูกส่งออกมาผ่านใบหน้าวาจาแล้วก็การกระทำ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงบุญที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำไว้3ระดับด้วยกัน โดยที่ใครก็สามารถที่จะทำบุญทั้ง3ประการได้ เมื่อเราทำแล้วชีวิตเราจะมีความสุขทั้งในโลกปัจจุบันและก็ในโลกหน้า บุญที่1คือบุญที่เกิดจากการให้ทาน หรือว่าบุญที่เกิดจากการที่เราได้แบ่งปันบริจาคสิ่งของของตนเอง ที่เราหามาด้วยสัมมาอาชีพ ไม่คดโกง ไม่เบียดเบียนใครมา เราแบ่งปันให้ผู้อื่นแล้วใจเรามีความสุข สุขตั้งแต่เรายังไม่ได้ทำ พูดง่ายๆก็คือก่อนทำใจเราก็เป็นบุญก่อนหน้านี้แล้ว ใจใสสะอาด นึกถึงวัด นึกถึงพระ นึกถึงผู้ที่จะรับของจากเรา ใจเราก็มีความสุข ในขณะที่เราขวนขวายตระเตรียมสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพื่อที่จะเอามาทำบุญ ใจเราก็จะรู้สึกว่าสดใส รู้สึกมีพลัง นั่นคือพลังของบุญมันเกิดขึ้นที่ใจของเราทันที เพราะว่าเราทำด้วยความใส่ใจ ทำด้วยความปราณีต ทำด้วยความตั้งใจ ในขณะที่เราได้แบ่งปันนั้น จิตของเราก็จะมีความรู้สึกเบิกบาน ใจเราจะมีความปิติ มีความอิ่มเอิบอยู่ตลอดเวลา ใจใสอยู่ตลอดเวลา ครั้นเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราบริจาคไปแล้ว สละออกไปแล้ว เราก็อิ่มเอิบใจมีความสุข ไม่ได้มีความรู้สึกเสียดายแต่อย่างใด มีแต่ความรู้สึกที่สุขใจ นึกถึงทีไรก็สุขใจเมื่อนั้น ความรู้สึกที่เป็นความอิ่มเอิบใจ ความสุขใจนี่แหละ ท่านเรียกว่าสภาวะที่เป็นบุญที่เกิดขึ้นที่ใจของเรา กิเลส ความเศร้าหมองของใจ เช่นความขี้เหนียว ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในใจของเราในขณะนั้นได้ ใจเราจึงใส ใจเราจึงอิ่ม ใจเราจึงมีพลัง ตรงนี้แหละที่ท่านเรียกว่าทำดีแล้วได้ดี คำว่าดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการได้โชคลาภ การเลื่อนตำแหน่ง การถูกหวย คำว่าดีในที่นี้หมายถึงใจเรานั้นมันดี ใจเรานั้นมันใส มันสะอาด สิ่งที่เราได้แบ่งปัน ท่านเรียกว่าการทำดี คือคนอื่นเนี่ยได้รับประโยชน์จากเรา ส่วนการได้ดีนั้นคือการที่จิตของเราได้รับความดี ได้รับความสุข ซึ่งมันเกิดขึ้นในวินาทีนั้นทันที โดยที่ไม่ต้องรอชาติหน้าหรือชาติไหนๆ อันนี้คือบุญประการที่1ที่ทำให้เรามีความสุข แต่พระพุทธเจ้านั้นท่านทรงฉลาด การให้ทาน การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ท่านบอกว่าเท่านี้ยังไม่พอ เราควรที่จะขยับเพิ่มเข้าไปอีก มันยังมีความสุขที่ละเอียดขึ้นอีก ละเอียดชนิดที่ว่ามันจะช่วยครอบคลุมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วย นั่นคือบุญที่เกิดจากการรักษากาย และรักษาวาจาของเราให้มันสงบปกติ ส่วนมันจะเชื่อมโยงกันยังไง เดี๋ยวเราไปฟังข้อที่2กันต่อเลยดีกว่า บุญที่2คือบุญที่เกิดจากการรักษาศีล บุญที่เกิดจากการรักษาศีลหมายถึงความสุขความอิ่มใจที่เกิดจากการที่เราใช้ชีวิตด้วยความไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายชีวิตของตนเองและผู้อื่น ส่งเสริมให้เรามีเมตตาต่อคนอื่นและสรรพสัตว์ ทำให้เรารู้จักยินดีในทรัพย์สินของเราเอง โดยความสุจริต ไม่คดโกงผู้อื่น ส่งเสริมให้เรามีความรัก มีความเมตตา มีความซื่อสัตย์ต่อคนที่เรารัก ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น ส่งเสริมให้เรารู้จักรักษาเกียรติยศชื่อเสียง ผ่านการพูดจา การสื่อสาร การไม่ทำลายน้ำใจ หรือการโกหก หรือการเบียดเบียนทางวาจาให้คนอื่นได้เกิดความทุกข์ใจ รวมถึงส่งเสริมให้เรามีสติในการที่จะไม่นำเอาสิ่งของมึนเมาหรือยาเสพติดเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย อันเป็นต้นเหตุทำให้สุขภาพเราเสีย แล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์สินที่เราหามาได้ เมื่อเราสามารถรักษาความปกติเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้แล้ว ก็จะทำให้เรามีความอุ่นใจ มีความสบายใจ เราจะไปที่ไหนมาที่ไหนก็มีความกล้า ไม่ต้องกลัวอับอายหรือกลัวความผิดใดๆ เพราะการกระทำของเรานั้นมันเป็นปกติ มันมีความเย็นอยู่เสมอ ไม่เบียดเบียนใคร ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับจิตใจของเราในทันที ในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้หลายท่านอาจจะมองข้ามไป และคิดว่ามันเป็นบุญตรงไหน แต่จริงๆมันคือบุญอย่างหนึ่งที่เรียกว่าบุญที่เกิดจากการรักษาศีล ประโยชน์ที่เราจะได้รับนั้นก็คือได้รับทันทีในชาตินี้ คือความอุ่นใจ ความสบายใจ เราลองนึกภาพตามว่าถ้าเราไม่ไปฆ่าหรือเบียดเบียนทำร้ายใครเข้า เราก็จะมีความอุ่นใจ ไม่ต้องกลัวความผิดว่าตำรวจจะมาจับ ไม่ต้องกลัวว่าศัตรู คู่แค้นคู่อาฆาตจะมาทำร้ายเรา เพราะใจเรามีเมตตา เพราะเราไม่สร้างศัตรู เพราะเราไม่เบียดเบียนใคร เราก็จะนอนหลับได้ง่าย ไม่วิตกกังวล ไม่เครียดกับการที่จะต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายเรา หรือกระทั่งว่าถ้าเราไม่ไปนอกใจภรรยาหรือสามีของตนเอง เราก็จะมีความรู้สึกที่ให้เกียรติ และเคารพในสามีภรรยาของตนเอง เพราะเราได้ตกลงปลงใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เราจะอยู่ด้วยกัน จะไม่นอกใจกัน ก็เกิดความอุ่นใจทั้งสามีแล้วก็ภรรยา ไม่ต้องมานั่งระแวงกัน หรือไม่ต้องมีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะเรื่องนอกใจกัน สิ่งนี้ก็จะช่วยทำให้ชีวิตคู่ดำเนินไปด้วยความสุข และครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข และนี่คือบุญที่เกิดจากการรักษาศีล ศีลเท่ากันทั้งสามีและก็ภรรยา แต่หากว่าสามีและภรรยามีศีลไม่เท่ากัน ก็จะเกิดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่กล่าวมานั่นเอง ขยับไปสู่บุญที่3ก็คือบุญที่เกิดจากการภาวนา บุญสุดท้ายคือบุญที่เกิดจากการภาวนานั้น หลักการในทางพระพุทธศาสนานั้น ส่งเสริมให้เราทำ3อย่างด้วยกัน ก็คือการทำความดี การละเว้นความชั่ว และการทำใจของเรานั้นให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ การภาวนานั้นคือบุญที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น บุญตัวแรกจะช่วยให้เรามีความสุขจากการแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เราไม่เป็นคนขี้เหนียว ทำให้เรามีมิตรภาพที่ดี ทำให้เรามีบริวาร ทำให้เราใช้จ่ายทรัพย์ที่เราหามานั้นให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่น ซึ่งนับว่าเป็นการเกื้อกูลแก่สังคม แก่ผู้อื่น ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนบุญที่สองนั้นจะช่วยทำให้ชีวิตเรานั้นมีความปกติสุข มีศีลธรรม ไม่ทำลายหรือว่าเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น ดังที่ได้กล่าวมาในข้อที่ผ่านมา บุญทั้งสองอย่างข้างต้นนั้น แม้จะมีอานิสงส์มากมาย แต่ก็ยังไม่มีกำลังเพียงพอที่จะจัดการกับความรู้สึกที่เป็นทุกข์ภายในจิตใจของเรา ดังจะเห็นได้ว่าแม้ว่าเราจะให้ทานแบ่งปันผู้อื่นก็จริง แต่บางครั้งเมื่อเราเจอสิ่งที่เราไม่ปรารถนา หรือสิ่งที่เราไม่ชอบใจ หรือบางครั้งเราพลาดพลาดจากสิ่งที่เรารัก เราก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ เรายังมีความโกรธมีความเกลียดอยู่ในใจ มีเรื่องเล่าว่ามีญาติโยมท่านหนึ่งไปทำบุญถวายภัตตาหารเพล ในขณะนั้นมีความสุขมาก ตอนทำตอนถวายจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล แต่เมื่อเสร็จจากการถวายภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว เดินลงมานอกศาลา ปรากฏว่ารองเท้าหาย ก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจ คิดว่าเอ๊ะใครมาขโมยรองเท้าไป น่าจะเป็นหมาที่นี่แน่นอน ก็เลยโมโหโกรธา ขับรถกลับบ้านไปด้วยความไม่พอใจ แล้วก็คิดว่าจะไม่มาทำบุญที่แห่งนี้อีกต่อไป เราจะเห็นว่าตอนแรกเขามีความรู้สึกที่เป็นบุญมาก เพราะเขาได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ แต่เมื่อเขาเจอกับสิ่งที่เขาไม่พอใจ เขาไม่สามารถที่จะจัดการกับความรู้สึกของตนเองได้ จึงทำให้จิตใจที่มันผ่องใส มันสะอาด เป็นบุญเป็นกุศล กลับกลายเป็นจิตที่เศร้าหมอง เพราะขาดสติ ขาดการยับยั้งชั่งใจ ขาดการปล่อยวาง การเข้าถึงความเปลี่ยนแปลง การเข้าใจถึงธรรมชาติ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าบุญตัวสุดท้าย คือบุญที่เกิดจากการฝึกหัดพัฒนาสติ เพื่อให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกของตนเองอยู่บ่อยๆ บุญนี้จะช่วยทำให้เราเห็นความโกรธ และจัดการกับความโกรธด้วยอำนาจของสติได้ เมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดทำให้เรารู้สึกปล่อยวางและเข้าใจความเปลี่ยนแปลงต่างๆ สติจะช่วยทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กไปทันที บุญที่เกิดจากการเจริญสตินั้นจะช่วยให้เราจัดการกับกิเลสที่อยู่ข้างในที่ละเอียดขึ้น เช่นความโลภ ความโกรธ ความหลง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบ่อเกิดทำให้เรามีความทุกข์ โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป เรารู้ตัวอีกทีเราก็แช่ความทุกข์ไว้ในใจเป็นเวลาหลายวันหลายคืนด้วยกัน บางคนก็ทุกข์เป็นแรมวันแรมเดือนแรมปี เพราะขาดสตินั่นเองทำให้เราไม่สามารถที่จะรู้ตัวเท่าทัน ดังนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงให้เราพยายามที่จะต่อยอดความสุข หรือต่อยอดบุญนั้นให้สูงขึ้นมาสู่บุญระดับที่3 คือบุญที่เกิดจากการภาวนานั่นเอง ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เตรียมตัวเตรียมใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความไม่แน่นอนของชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา วิธีปฏิบัติบุญข้อที่3 คือการฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ เช่นเราอาจจะฝึกดูลมหายใจเข้าหายใจออก ฝึกมีสติรู้ตัวตอนเดินตอนนั่งตอนทำงาน สิ่งนี้ก็สามารถที่จะทำได้ เราสามารถสร้างบุญได้โดยที่เราไม่ต้องมาที่วัดก็ได้ หลายคนเข้าใจว่าการทำบุญจะต้องมาทำบุญที่วัด จะต้องบริจาค หรือต้องแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น จึงจะเรียกว่าเป็นการทำบุญ อันที่จริงการนั่งสมาธิ การภาวนา การเจริญสติ ก็เป็นการทำบุญเช่นเดียวกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาที่เราภาวนาเนี่ย จิตของเราจะมีความสงบ เราจะรู้เท่าทันกายใจของตนเอง ใจของเราก็จะค่อยๆผ่องแผ้วสะอาด ในวินาทีนั้นๆเนี่ย จิตของเราเนี่ยจะถูกชำระล้างด้วยอำนาจของสติ ที่เรากำลังฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาในขณะนั้น บุญชนิดนี้ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องมาที่วัดก็ทำได้ ทำได้ตลอดเวลา ไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดเวลา ยิ่งมีสติมาก บุญยิ่งเกิดขึ้นมาก เป็นบุญที่สร้างได้ทั้งกลางวัน และก็กลางคืน นั่นคือบุญที่เกิดจากการเจริญสตินั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST หวังว่า EP นี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อย พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี